บทที่เก้า ก็แค่ความสัมพันธ์ชั่วคราวใช่ไหม เคยคิดว่าเรื่องของผมกับเขาก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เด็กคนนั้นคงเชี่ยวไม่งั้นคงไม่เมาหยำเปขนาดนั้น และผมคงไม่มีอะไรลึกซึ้งกับเขา แล้วเราก็คงไม่มีวันโคจรมาพบกันอีก แต่ผมคิดผิด เป็นผมเองด้วยซ้ำที่แค่ได้พบกันอีกครั้งก็คิดอยากสานสัมพันธ์ต่อ คีตาตอนเมาทั้งร้อนแรง ว่าง่ายและได้อย่างใจผมทุกอย่าง เราเข้ากันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะผมเองที่เห็นแก่ตัวไม่ยับยั้งชั่งใจ เราจึงมีอะไรกันจนถึงเช้าด้วยความอิ่มเอม และทั้งหมดนี้ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของพ่อที่รับรู้ทุกการกระทำของผมจนได้ ที่พ่อรับเด็กนั่นเข้ามาอยู่ในตระกูลก็คงเพราะเรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่ง แต่อีกเรื่องก็คือผมที่เพิ่งรู้ว่าเด็กนั่นเป็นลูกใคร แกรู้ไหมเจ้าตรีว่าเด็กที่แกไปมีอะไรด้วยเมื่อหลายเดือนก่อนเป็นลูกเต้าเหล่าใคร พ่อรู้เรื่องผมกับเด็กนั่นด้วยเหรอครับ รู้สิ สน ไอ้ปากโป้ง ผมคาดโทษสนธยา แต่พ่อส่ายหน้าแล้วจ้องผมเขม็ง ฉันเป็นพ่อแก แกทำอะไรทำไมจะไม่รู้ล่ะ แล้วพ่อคิดยังไง เรื่องที่ผม เออ ผมถามอย่างเชิง ไม่รู้ว่าพ่อรับความรู้สึกนี้ได้หรือไม่ พ่อที่มีลูกชายเหลืออยู่เพียงคนเดียว แต่กลับไม่มีใจรักในบทบาทชีวิตแบบเบสิก เช่นคนอื่นเขา ชีวิตเป็นของแก แค่อย่าทำอะไรที่ต้องเสียใจทีหลัง พ่อก็ไม่ว่า แล้วเด็กนั่น ผมนึกหวั่นแทนคีตา เพราะพ่อรู้เรื่องของผมกับเขาแล้วแต่กลับไม่ใช่อย่างที่คิด แล้วแกคิดว่าไงล่ะ พ่อคงโกรธที่ผมไม่เป็นอย่างที่พ่อคิด แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะบอกพ่อเรื่องนี้ ผมตัดพ้อ แต่พ่อกลับหัวเราะเบาๆ ไม่มีอะไรหลุดพ้นสายตาของพ่อไปได้หรอก ว่าแต่แกเถอะ ได้เด็กคนนั้นแล้วคิดจะทิ้งเหรอ โธ่พ่อ พ่อทำเหมือนผมเป็นไอ้ชั่วไปเลย ผมส่ายหน้าดิก หลังจากพ่อถามผม ผมไม่เห็นว่ามันสำคัญถึงพ่อถามถึงกำพืชเด็กนั่น แต่แล้วทำไมผมต้องรู้ แล้วผมต้องถามใคร ในเมื่อความสัมพันธ์ของเราก็แค่เรื่องชั่วคราว ถึงเด็กคนนั้นจะเป็นผู้ชาย แต่ถึงยังไงแกก็ต้องรับผิดชอบ ผมจะรับผิดชอบได้ไงล่ะครับพ่อ พ่อคิดว่าสังคมไทยจะให้ผมกับเด็กนั่นแต่งงานกันเหรอ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น พ่อวางใจเถอะ ขนาดเด็กนั่นยังจำผมไม่ได้แล้วผมก็ไม่คิดรื้อฟื้นด้วย ผมแย้งให้พ่อคลายใจ แต่พักเดียวจริงๆ ผมก็ถูกพ่อเหวี่ยงหมอนเข้าใส่โดยไม่รู้ตัว ไอ้ลูกชั่ว เอ้า ทำไมอ่ะพ่อ ทำเรื่องหมาหมาและยังทำนิสัยหมาหมาอีกนะแกเนี่ย พ่อด่าเสร็จก็ไอโครกโครก อาการเหมือนจะกำเริบขึ้นอีก ผมเห็นท่าทางพ่อเหมือนเจ็บปวด ก็คิดว่าเป็นเพราะฤทธิ์ของโรค แต่เปล่าเลย พ่อเงยหน้าสบตาผมด้วยความรู้สึกผิดหวัง จนผมรู้สึกได้ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อกันแน่นะ ปกติพ่อไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของผมเลย และผมก็ไม่เคยนอนกับใคร ที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าด้วย แต่กับเด็กคนนั้นอาจเป็นข้อยกเว้นทุกอย่างที่ผมมี ผมชอบ ใช่สิ ผมชอบตอนที่ได้ควบคุมเด็กคนนั้น จับเขาพลิกซ้ายพลิกขวาหน้าหลังตามใจ เหมือนเราสองคนเข้ากันได้ดีตามจังหวะดนตรีที่มีแค่ผมกับเขาร่วมกันบรรเลงเพลงรักกันถึงอกถึงใจ แต่ตอนนี้แกก็รู้แล้วนี่เป็นไงล่ะ ช็อกสิครับ ผมเพิ่งรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นหลานอากงสมศักดิ์ ก็ตอนที่พ่อให้ผมไปตัดสูทนี่แหละ พ่อพยักหน้า แล้วแกรู้ไหมว่าทำไมพ่อถึงใช้ให้แกไป ผมก็อยากรู้อยู่เหมือนกัน ก็เพราะแก้วตาไง พี่แก้วเหรอครับ ใช่ เกี่ยวอะไรกับพี่แก้วอ่ะพ่อ ก็เพราะเด็กคนนั้นเป็นลูกของแก้วไง พ่อตอบพลันมองออกไปนอกหน้าต่าง ท่าทางเหงาหงอยเหลือใจ ผมตกใจมากที่รู้ เพราะผมกับพี่แก้วแม้ไม่มีสายเลือดเดียวกัน แต่ก็เป็นเหมือนครอบครัว และอาจเพราะสายใยที่ผมมีให้กับพี่แก้วเหมือนเมื่อครั้งยังเด็ก ทำให้ผมห่วงใยคีตาโดยไม่รู้ตัว เป็นไงล่ะแก อึ้งอะสิ ครับ ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าพี่แก้วมีลูก ใช่ พวกเราไม่มีใครอยากรื้อฟื้นมัน ผมเฝ้ามองอากัปกิริยาของพ่อด้วยความรู้สึกบอกไม่ถูก นอกจากพ่อจะยอมพูดถึงการตายของพี่แก้วแล้ว ยังพูดถึงอีกฝ่ายที่เป็นต้นเหตุให้พี่แก้วแตกหักกับพ่อ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเลย พ่อของคีตา คือนายพัดลูกชายคนเดียวของสมศักดิ์ พ่อเห็นมันมาตั้งแต่เล็กๆ รักและเอ็นดูไม่ต่างจากลูกแท้ๆ ถึงให้มาเป็นคนติดตามแก้ว แต่มันกลับกินบนเรือนขี้รดบนหลังคา เพราะมันแท้ๆเชียวทำให้แก้วต้องตาย แต่เรื่องความรักไม่มีใครผิดใครถูกนะพ่อ แต่ถ้าไม่มีมัน แก้วก็คงไม่หนีออกจากบ้าน มันทำให้พ่อกับสมศักดิ์ตัดเป็นตัดตายกัน ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ต้องเสียหลานไปยี่สิบปี เพราะตาแก่หัวดื้อนั่นไม่ยอมยกเด็กให้ และยังไม่มีปัญญาส่งเสียเลี้ยงดู จนเด็กมันไม่ได้เรียนหนังสือ และตอนนี้มันก็เป็นมะเร็ง จะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ยังไม่รู้ ที่แท้พ่อก็ห่วงเด็กคีตานี่เอง ผมเข้าใจแล้ว ในที่สุดพ่อก็เสนอตัวรักษาอากงสมศักดิ์ โดยมีข้อแม้ว่าต้องให้เด็กคีตานั่นกลับเข้าตระกูลเรา และใช้นามสกุลเจริญสิริกุลแทน ทีแรกอากงสมศักดิ์ไม่ยอม แต่ในที่สุดเขาก็ยังคงเป็นคนที่รักเด็กคีตานั่นที่สุด แล้วผมจะทำยังไง ในเมื่อใจมันคิดอกุศลกับเด็กคนนั้นไปแล้ว ตั้งแต่เกิดมา ครอบครัวของเรามีกันอยู่สามคน คือพ่อหรือเจ้าสัวคชาแห่งสิริกรุ๊ป พี่ชายคนโตชื่อพี่เอก หรือเอกคชา เป็นพี่คนรองของบ้าน เพราะพี่คนโตสูญเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิด ตามด้วยผมที่เป็นน้องชายคนเล็ก ที่ไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไรเลย ผมใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในต่างประเทศ เพราะพ่อส่งผมไปเรียนตั้งแต่เด็ก ส่วนแม่ของผมเสียชีวิตไปหลังจากคลอดผมได้ไม่นาน พ่อที่เลี้ยงพวกเราด้วยเงิน จึงทำงานหนักอยู่คนเดียว จนกระทั่งพี่เอกเรียนจบมหาวิทยาลัย จึงได้กลับมาสานงานต่อ แต่พี่เอกก็ทำให้พ่อผิดหวัง ส่วนพี่แก้วหรือแก้วตา เธอเข้ามาในครอบครัวของเรา ในฐานะลูกสาวคนกลางของบ้าน ตามแม่ของเธอที่แต่งงานใหม่กับพ่อของผม แต่ไม่นาน แม่ของพี่แก้วก็ทิ้งพ่อของผม ตามผู้ชายคนใหม่ไป และทิ้งลูกสาวของเธอไว้กับเรา พี่แก้วจึงอยู่กับครอบครัวเรา ถึงแม้ไม่มีความเกี่ยวพันกันทางสายเลือด แต่ผมที่ตอนนั้นยังเด็กก็รักพี่แก้วราวกับเป็นพี่สาวแท้ๆ พี่แก้วคือความอ่อนโยนหนึ่งเดียวที่มาทดแทนความรู้สึกของเด็กที่ขาดแม่เช่นผม เด็กคีตาจึงมีศักดิ์เป็นหลานที่หาได้มีสายเลือดหรือมี ดี เอ็น เอ ตรงกันกับผมไม่ อย่างน้อยผมก็เบาใจไปเปราะหนึ่งว่านรกไม่เหยียบกบาลผม เราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน ผมติดตามคีตาและคิดสานสัมพันธ์กับเขาเงียบๆ เพราะผมไม่คิดว่าพ่อรู้เรื่องความสัมพันธ์ชั่วคืนของผมกับเขา แต่ผมคิดผิด พ่อรู้ พ่อรู้มาตลอดว่าผมกับคีตาต้องมาเกี่ยวพันกันด้วยชะตากรรมประหลาด เขาเป็นหลานชายต่างสายเลือดของผม ส่วนผมก็กำลังจะเป็นผู้ปกครองของเขาตามคำสั่งของพ่อ ผมมองเข้าไปด้านในโรงแรมอีกครั้ง ก่อนจะเลื่อนกระจกรถขึ้น กำลังจะออกรถ ก็พอดีกับหญิงสาวกลุ่มหนึ่งที่น่าจะออกจากงานเลี้ยง เพราะแต่งตัวจัดเต็มกำลังคุยกันออกรถเดินมายังรถคันที่ขับข้างๆ จับใจความคุ้นๆว่าน่าจะเป็นเรื่องของคีตาที่พวกเขาคุยกันอยู่ ผมแง้มกระจกเล็กน้อย เอนเบาะลงไม่ให้เห็น ยืนคุยกันกับเพื่อน ก่อนจะขึ้นรถ คำผรุสวาทต่างๆนานาที่หญิงสาวสวยเหล่านั้นพ่นออกมาแต่ละคำ ทำให้ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วสิ จุนไม่น่าชวนเด็กนั่นมาเลย นั่นสิ ก็รู้อยู่ว่าคราวก่อนเด็กนี่มีกรณีกับอัดจนเกือบมีเรื่องกัน หญิงสาวอีกคนกอดอกเล่าน้ำเสียงหยันหยัน ฉันได้ยินว่านายอัดจะเอาคืนด้วยนะ เหรอ ทำไงอ่ะ น่าจะเหมือนเดิม เฮ้ย มุกซ้ำไปหรือเปล่ายะ เออ เห็นว่าคราวก่อนโดนเด็กนี่หักหน้า ก็เลยจะสั่งสอนมัน แต่มันดันรอดไปได้ซะก่อน คืนนี้เลยวางแผนจะเผด็จศึกมันอีก วันนี้มันก็น่าหมั่นไส้มากจริงๆนั่นแหละ แต่งตัวยั่วซะน่าหมั่นไส้ชะมัด สามสาวหัวเราะชอบใจ แล้วอีกคนที่เป็นผู้ฟังมาตลอดก็โพล่งขึ้น ดี จะได้รู้ซะมั่ง ว่าคิดจะแข่งกับสาวสวยอย่างพวกเรา ผลที่ได้จะเป็นยังไง หญิงสาวชุดขาว แต่ท่าทางจะใจไม่ขาว โพ่งคำพูดที่ทำให้ผมรู้สึกว่ากำลังจะมีเรื่องไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น ผมไม่รู้ตัวเลยว่าห่วงใยเด็กนั่นจนนั่งไม่ติดแล้ว จะแปลกอะไรล่ะ ในเมื่อคีตาเป็นของผม ใครที่คิดจะทำร้ายคีตาต้องเจอผม รถของสามสาวแล่นออกไป ผมจึงเปิดประตูรถเดินตรงเข้าไปด้านใน ถามถึงชั้นที่จัดงานเลี้ยงจบการศึกษาของนายจุนอะไรนั่น แล้วตรงไปที่ลิฟต์ทันที พอประตูลิฟต์เปิดออก ไม่ทันที่ลิฟต์จะปิดด้วยซ้ำ ผมเห็นคีตาเดินแกมวิ่งออกมาจากห้องจัดงาน ตรงมาที่ลิฟต์ด้วยน้ำตานองหน้า ดูสภาพเขาแล้ว ใจผมหล่นไปอยู่ตาตุ่ม หรือว่ามันทำร้ายคีตา หรือว่าผมมาไม่ทัน ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้พวกภัยสังคม รวยเงินแต่สมองกลวง เกิดมาเป็นภาระพ่อแม่แท้ๆ ผมรีบหลบอีกมุมหนึ่ง เพื่อสังเกตการทันทีที่ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาดีคนหนึ่ง วิ่งตีคู่มากับคีตา จนกระทั่งถึงตัวแล้วคว้าข้อมือเล็กๆของเด็กนั่นไว้ คีฟังพี่ก่อน ปล่อยผมฮะพี่จุน เดี๋ยวสิคี ที่นี่มันไม่เหมาะกับผม ผมจะกลับบ้านฮะ งั้นพี่ไปส่งนะ ไม่ฮะ พี่จุนกลับเข้างานไปเถอะ พี่ฟ้ารออยู่ อย่าให้เธอต้องรอฮะ โธ่คี นายนี่เองสินะ ที่ชื่อนายจุน หน้าตาก็ดี แฟนก็มีแล้ว ทำไมยังมาวอแวคนของผมอีกวะ คงเป็นมันสิท่าที่ทำให้คีตาต้องเสียใจ ไอ้ไก่อ่อนเอ้ย ผมชั่งใจว่าจะออกไปขวางนายนั่นดีหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วก็ก้าวเดินตรงไปที่คนทั้งสอง ที่กำลังยื้อยุดยังไม่ทันเข้าไปห้ามทับ ก็มีหนุ่มสาวสี่ห้าคนวิ่งมาทำให้ผมต้องหลบไปอีก จุน ปล่อยไปเถอะ จะอะไรกับเด็กนั่นนักหนา ปล่อยเรานะฟ้า นายจุนตวาด พลางสะบัดแขนสาวสวย ชุดเดรสลายสายเดี่ยวสีแดงสดที่ยื้อยุดแขนเขาไว้แน่น มีสาวๆที่น่าจะเป็นพวกเดียวกันกับเธอเข้ามาเป็นลูกคู่อีกแรง จุนใส่อารมณ์กับเราเพื่อเด็กนี่อีกแล้วเหรอ เธอโพล่งถามหน้าตาบึ้งตึง ผมเห็นนายจุนอ่อนลง ไม่แข็งขืนเหมือนตอนที่เห็นแต่แรก แต่พยายามแกะมือหญิงสาว แล้วบอกกับเธอเสียงอ่อนลง เราจะไปส่งคีก่อน งั้นเราไปด้วย ไม่ต้อง จุนกล้าตวาดเรา จุนกล้าตวาดเราต่อหน้าเด็กนี่เหรอ สาวสวยชื่อฟ้า แต่หน้าตาทะมึงทึง ยื้อยุดในไก่อ่อนต่อหน้าคีตาที่ยืนซึมอยู่ ผมเห็นแล้วยิ่งเคือง ทำไมเด็กนั่นไม่คิดจะสู้เพื่อตัวเองเลยวะ แค่พูดอะไรออกมาสักคำก็ยังดี เป็นการปกป้องตัวเอง ฟ้าไม่ไว้หน้าน้องเราก่อนนี่ จุนเสียงอ่อนลง ก่อนจะปิดมือหญิงสาวอีกหน เราไปส่งคีเสร็จค่อยกลับมาคุยกัน แต่ ค่อยคุยกัน เข้าใจไหมฟ้า นายจุนกับแฟน ยื้อยุดกันอยู่ ผมจึงเห็นเป็นโอกาสจึงออกไปแสดงตัว แต่คีตาถอยห่างสองคนนั้นก่อน ผมจะกลับเองฮะพี่จุน สีหน้าของเด็กคีตาไม่ดีเลย เหมือนจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออก ท่าทางที่ดูละล้าละลัง เพราะถูกนายจุนรั้งไว้ ทำให้ผมอยากเข้าไปปลอบ แต่ด้านหลังของเด็กนั่นกลับมีเด็กหนุ่มอีกสามคนที่ตามมาสมทบ และหนึ่งในนั้นอาสาไกล่เกลี่ย สีหน้าทะมึงทึงนัก เอางี้ดีกว่า นายเป็นเจ้าของงานกลับเข้าไปรับแขกเถอะ ส่วนน้องคนนี้เราไปส่งให้แทน จะดีเหรออัด ดีสิ เราส่งให้ถึงที่เลย ผมเห็นหน้าตาในอัดชัดๆ ก็รู้สึกคุ้นหน้า เหมือนเคยเห็นเขาที่ไหน แต่ที่แน่ๆ คงไม่ใช่สถานที่ที่ดีนักหรอก ท่าทางกร่างแบบนั้น ก้าวร้าวขนาดนั้น พร้อมลูกคู่หลายคนนั้นด้วย ทำให้ผมยิ่งคุ้นมาก หรือจะเป็นไอ้พวกเลวคราวนั้น ไม่นะฮะ ผมกลับเองได้ฮะพี่จุน เด็กคีตาร้องเสียงหลง แต่หญิงสาวชุดแดงเข้าแทรกกลางทั้งสอง นายจุนชะงักไปถามอย่างลังเล นายกลับได้แน่เหรอ ผมกลับได้ฮะพี่จุน คีตารีบตอบ หรือว่าไม่ไว้ใจพี่ หรือว่าปอด กลัวพี่เหรอ อย่ากลัวเลยนะ พี่ไปส่งได้จริงๆ ผมไม่ได้กลัวพี่ ผมขอตัว คีตาเสียงสั่นจนผมรู้สึก งั้นกินนี่ก่อนแล้วพี่จะปล่อย นายอัดยื่นแก้วไวน์มาตรงหน้า คีตาที่มองน้ำสีแดงก่ำในนั้น สีหน้าก็ตื่นตระหนก ผมไม่กิน ไวน์นี่แพงมากเลยนะ ชาตินี้นายจะมีปัญญากินหรือเปล่า ผมไม่สน ผมไม่กิน คีตาตวาดอีก ไม่ให้เกียรติพี่ก็ให้เกียรติเพื่อนพี่บ้างสิ นายก็ไปเรียนภาษาจีนกับพ่อมันไม่ใช่เหรอ คีตาชะงัก เมื่ออีกคนที่อยู่หลังไอ้กลางนั่นโผล่ออกมาจากด้านหลัง ผมเห็นคีตากำหมัดแน่น คงข่มอารมณ์น่าดู พวกพี่มีเกียรติด้วยเหรอฮะ อ้าว ไงพูดงี้ล่ะ คนด้านหลังตรงเข้ามาคว้าคอเสื้อคีตาแล้วกระซิบอะไรสักอย่าง แต่ผมอยู่ไกลเกินกว่าจะได้ยิน ไม่นาน ผมเห็นคีตาผลักอกหมอนั่นออกอย่างแรงจนมันเซ กล้ามากนะไอ้คี นี่ถ้าไม่เห็นแก่หน้าพ่อ ฉันจะต่อยแกหน้าแหกแล้ว ก็พวกพี่นิสัยไม่ดีก่อนนี่ฮะ คีตาโพล่งอีก คงยิ่งเป็นเหมือนสิ่งยั่วยุให้หมอนั่นตามตอแยต่อ คีตาเดินจ้ำจ้ำทิ้งห่างออกมา แต่ไอ้พวกนั้นกลับยิ่งไล่ต้อน ไม่รู้ไอ้หมาหมู่พวกนี้ไม่มีใครอบรมสั่งสอนหรือยังไง ผมเริ่มเดือดดาลฟังมันพูดไล่หลังต่อ ไอ้เด็กนิสัยเสีย ไอ้เด็กไม่รู้จักบุญคุณ คีตาชะงักกึก ผมเห็นเขาหน้าสั่นตัวสั่นไปหมด ยิ่งนายอัดอะไรนั่น ที่เป็นลูกพี่ไอ้คนปากเสียดูไม่สะทกสะท้าน กลับก้าวมาดักหน้ายื่นแก้วไวน์ให้ งั้นกินนี่แล้วค่อยไป ไม่เอาหน้าอัด จุนปัดมืออัดที่คะยั้นคะยอ ยื่นแก้วไปที่ปากคีตาออก พี่บอกให้กินไง ก็ผมบอกว่าไม่กินไง คราวนี้คีตาเสียงแข็งอย่างที่ผมไม่เคยเห็น แต่ผมกลับคุ้นกิริยาของนายอัดยิ่งขึ้น ผมเริ่มประติดประต่อ เรื่องราวจนกระจ่างว่าที่แท้นายคนนี้นี่เอง ที่เคยมีคดีกับคีตาครั้งหนึ่ง และผมคือคนที่เข้าไปช่วยเด็กนี่ไว้ในคืนนั้น ไอ้สารเลว งั้นพี่ไม่เกรงใจแล้วนะ อัดรั้งข้อมือคีตาไว้ อีกข้างถือแก้วไวน์จะหกไม่หกแหล่จ่อที่ริมฝีปากของคีตาด้วยความเมา แล้วดึงเขาจะเข้ามาปล้ำจูบ จุนเห็นสีหน้าของคีตาจึงเข้าไปห้ามกลับถูกผลักอกจนเซ จุนทำอะไรไม่ได้ เพราะหญิงสาวชุดแดงรั้งไว้ แล้วเอ่ยน้ำเสียงประชดประชัน พอเถอะน่าจุน อัด พวกนายเป็นเพื่อนกันอย่าให้งานกล่อยเลย เด็กนี่ไม่มีอนาคต โธ่ฟ้า จุนขึ้นเสียงใส่ สีหน้าผิดหวังรุนแรง จุนเป็นแฟนฟ้านะ ไม่ใช่เด็กนี่ ทำไมต้องเชิญมาแต่แรก ไม่เห็นหัวฟ้า ก็ไม่ว่าแต่ช่วยทรีตให้สมกับที่ฟ้าเป็นแฟนจุนหน่อยไม่ได้เหรอ อัดไปส่งน้องคนนี้แทนจุนหน่อยสิ ได้ ก็บอกแล้วว่าจะไปส่งให้ทำเล่นตัวไปได้ ผมไม่ได้เล่นตัวพี่ต่างหากไม่ต้องมายุ่งกับผม คีตาตวาดเสียงดังใส่ อัดคล้ายคนหมดความอดทนเต็มแรง คราวที่แล้วโดนยาไปเป็นไงมั่งล่ะ เสียดาย ไปเข้ามือคนอื่นซะนี่ เราเลยไม่ได้สานต่อกันเลย อัดโพล่งขึ้น ผมกำหมัดแน่น หมอนี่พูดกับคีตา เหมือนจงใจให้ได้อาย ส่วนผมก็กำลังจะหมดความอดทนแล้วจริงๆ คีตาตาเบิกโพลงผลักหนุ่มเจ้าสำอางนั่นเสียหลักเซจนเกือบล้ม ท่าทางไม่พอใจมาก เพราะเด็กนั่นพร้อมบวก แล้วก็ต้องหยุดเพราะจุนห้ามไว้ พอได้แล้ว ผมขอโทษฮะ ที่ทำให้งานพี่จุนกล่อย คีตาเสียงอ่อยลง หน้าแดงก่ำก่อนที่น้ำตาจะหยาดหยด พี่ต่างหากที่ต้องขอโทษ นายอัดที่ท่าทางห้าว เพราะน่าจะเริ่มเมา หัวเราะหยัน ก่อนจะเดินส่ายอาดอาดเข้าหา ก็ได้ กินไวน์นี้แล้วก็ไปไหนก็ไป แต่ถ้าไม่พี่จะถือว่าเราไม่ยอมจบเอง งั้นก็ได้ฮะ ผมดื่มแล้วจบนะ จบสิ อัดยื่นแก้วไวน์ไปตรงหน้าคีตา ที่ค่อยๆเอื้อมมือสั่นระริกไปรับแก้วไวน์หมายจะดื่มให้มันจบๆเรื่องไป แต่ไม่ได้ คิดจะบังคับใครก็ได้ให้ทำตามที่มันสั่ง พ่อมันคงใหญ่ซะเต็มประดา ไอ้หมอนี่วอนตาย ผมไม่รีรอ แหวกวงล้อมตรงเข้าไปหา หยิบแก้วไวน์ในมือนายอัดมาดื่มจนหมด แล้วคว่ำแก้วให้เห็น ก่อนจะโยนแก้วไวน์ทิ้งลงพื้น แล้วโอบไหล่คีตา ที่จ้องผมตาค้าง คุณ คุณตรี ไปกลับบ้าน มึงเป็นใครวะ นายอัดสบถ ผมที่โอบประคองคีตาไว้ ปลายตามองนายอัดด้วยความโมโห ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงกร้าวตามอารมณ์ ก็เป็นคนที่มึงไม่ต้องรู้ แม่งเล่นลิ้น เออ จะทำไม ผมเริ่มไม่ทนเหมือนกัน หากมันแรงมา ผมก็พร้อมแรงกลับ ให้มันรู้ไปว่าใครจะอึดกว่ากัน ผมเงื้อหมัดตั้งรับหมอนั่น ที่ตั้งท่าจะเข้ามาสู้ แต่คีตาดึงผมไว้ ตั้งหมัดจะเข้ามาสู้ แต่คีตาดึงผมไว้ คุณช่วยพาผมออกไปทีฮะ ผมชะงัก เห็นแววตาเว้าวอนใจก็อ่อนยวบ จึงพยักหน้าบอกเขา ด้วยน้ำเสียงห่วงใยและอ่อนโยนในที่สุด ได้สิ ฉันตั้งใจว่าจะมารับนายกลับอยู่แล้ว คุณรอผมเหรอฮะ ใช่ ฉันเป็นห่วง คีตาจ้องผมนิ่ง ดวงตาของเขาฉายแววสับสน แต่ก็ดูสดใสขึ้นมาแวบหนึ่ง ผมไม่ได้คิดไปเอง เหมือนว่าในแววตาของเขาจะมีคำว่าขอบคุณ หรือโล่งใจลอยอยู่ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทำไม ก็ที่คุณยังไม่กลับ เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วน่ะ คีตาน้ำตารื้น เกาะเอวผมไว้แน่น ราวกับขอให้เป็นที่พึ่ง เพราะอีกฝ่ายดูจะไม่เลิกราง่ายๆ